ในตัวอย่างนี้นะคะ ต้องการหาปริพันธ์นะคะของ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะเทียบกับ dA นะคะตัวหาปริพันธ์ไม่ยุ่งยากค่ะแต่ว่าบริเวณที่หาปริพันธ์เนี่ยนะคะก็มีความยุ่งยากเล็กน้อยอันนี้ดูด้านซ้ายก่อนนะคะได้เป็นบริเวณหน้าตาแบบนี้ค่ะถ้าเราจะใส่ลิมิตในระบบพิกัดฉากก็คือในตัวแปร x y เนี่ยก็คือจะต้องแบ่งพื้นที่ยุ่งยากนะคะเราก็เอาใหม่ค่ะเราก็จะเปลี่ยนนะคะหรือแปลงพิกัดไปเป็น UV ใดๆนะคะ โดยวิธีการนะคะเราก็จะให้นะคะจากโจทย์ที่ให้มานะคะ เราก็จะมองเป็นอย่างนี้ค่ะว่าเราก็จะให้ u ของเราเนี่ยเป็น x กำลังสองลบ y กำลังสองค่ะส่วน v ของเราเนี่ยก็จะให้เป็น x คูณ y ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้นะคะ จาก x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับ1นะคะเราก็เป็นไงคะ เราก็จะได้ u ของเราเท่ากับ1นะคะแล้วก็ถ้า x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับ9นะคะ เราก็จะได้เป็น u ของเราเนี่ยก็เท่ากับ9นะคะแล้วจาก x คูณ y ของเราเนี่ยเท่ากับ2นะคะ เราก็จะได้ เป็นไงคะ x y ของเราคือ v ใช่ไหมคะก็ได้ v ของเราเป็น2ค่ะแล้วจาก x คูณ y ของเราเนี่ยได้เท่ากับ4ใช่ไหมคะจากสมการนี้เราก็จะได้ว่าเป็นไงคะ v ของเราก็เท่ากับ4ซึ่งจะเห็นว่าอันนี้เป็นสมการเส้นตรงนะคะในระบบตัวแปร u กับ v นะคะซึ่งเราก็จะเอามาวาดได้ดังภาพนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นไงคะแกนตรงนี้แทนที่เราจะเป็นแกน x แกน y ตรงนี้เราก็เปลี่ยนค่ะเป็นแกน u กับแกน v นะคะซึ่งเราจะได้หน้าตา u ของเราก็จาก1ถึง9ส่วน v ของเราก็จาก2ถึง4นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะอาศัยทฤษฎีบทนะคะในการแปลงพิกัดนะคะ ขอเลื่อนขึ้นไปเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องหาตัวกำหนดจาโคเบียนนะคะซึ่งในที่นี้เป็นไงคะเราต้องการหา J คือเราจะแปลงจาก x y ไปเป็น uv ใช่ไหมคะ j x y ของเราซึ่งในที่นี้คือเศษ1ส่วนอะไรคะ j u v นะคะ ซึ่งเราจะหา JUV ของเราเนี่ยได้ง่ายค่ะก็คือว่ามันคือ determinant ของนะคะหาอนุพันธ์ย่อยของ u เทียบ x นะคะของเมทริกซ์ขนาด2คูณ2อนุพันธ์ย่อยของ u เทียบ y แล้วก็ แถวที่2ก็เป็นอนุพันธ์ย่อยของ v นะคะเทียบ x ค่ะแล้วก็อันนี้ก็อนุพันธ์ย่อยของ v เทียบ y นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ UV ที่พูดถึงก็คือ U เป็นตัวนี้นะคะ V เป็นตัวนี้ซึ่งเวลาเราหาอนุพันธ์ย่อยเนี่ยเราก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็น u เทียบ x เราก็ได้ 2x นะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็ได้ u เทียบ y ก็ลบ 2y นะคะ v เทียบ x ก็ได้ y v เทียบ y ก็ได้ x นะคะ แล้วเสร็จแล้วจากตรงนี้เราก็ทำการหา determinant นะคะของเมทริกซ์ขนาด2คูณ2ก็คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะคะเราก็ได้ 2x กำลัง2บวกด้วย 2y กำลัง2หรือดึง2ตัวร่วมออกไปนะคะเราก็ได้เป็น วงเล็บ x กำลัง2บวกด้วย y กำลัง2นะคะ ทีนี้พอได้ตัวนี้แต่ว่าตัวที่เราอยากหาก็คือ jxy ของเรานะคะซึ่งในที่นี้ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นเศษ1ส่วน2นะคะก็คือเศษ1ส่วน juv นะคะก็ ตัวนี้ค่ะเศษ1ส่วน2คูณด้วย x กำลัง2บวกด้วย y กำลัง2นะคะ แล้วทีนี้เป็นไงคะโดยทฤษฎีบทเราก็ดังนั้นนะคะจะได้ว่า ในการหาปริพันธ์2ชั้นเหนือบริเวณ R เราก็จะแปลงจาก ตัวแปร xy นะคะไปเป็นตัวแปร uv ให้หมดนะคะ แต่จะเห็นว่าในที่นี้เนี่ย JUV ของเราโทษนะคะ JXY ของเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เป็นไงคะหักล้างกับ ตัวถูกหาปริพันธ์คือตัวนี้พอดีเลยแทนที่เราจะเปลี่ยนอยู่ในเทอมของ u กับ v เราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะคะส่วน dA ตัวนี้เราก็คือ absolute นะคะ JXY นะคะเราก็เศษ1ส่วน2นะคะคูณกับ x กำลัง2บวก y กำลัง2แล้วตรงนี้ของเราก็ du แล้วก็ dv ค่ะ นะคะเสร็จแล้วตรงนี้ของเราเห็นไหมคะว่าเราก็ทำการหักล้างกันไปเราก็เหลือแค่1ส่วน2เป็นค่าคงตัวนะคะข้างนอกเราก็ใส่ใหม่ค่ะเป็น double นะคะ Integral ของ over r uv นะคะตรงนี้เราก็เหลือแค่ du แล้วก็ dv ค่ะ นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยออกมาไม่ใช่อะไรหรอกค่ะตัวนี้นะคะก็คือ พื้นที่ ของบริเวณ RUV ซึ่งจากรูปเมื่อกี้นี้ ขอโชว์นิดนึงนะคะ จะเห็นว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะนั้นรูปของเราก็กว้างคูณยาวกว้าง2หน่วยยาว8หน่วยนะคะ เราก็เลยได้คำตอบออกมาเป็นเศษ1ส่วน2กว้างคือ2คูณยาวคือ8นะคะเพราะนั้นคำตอบเลยได้ออกมา8ค่ะแต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องของการหาพื้นที่นะคะก็ไม่ต้องตอบหน่วยค่ะ